สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับช่อง Pamstory Channel กันเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เรากลับมาพร้อมคอนเทนต์แกะกล่องพัสดุนะคะ เป็น EP 2 แล้วนะคะ วันนี้แปมก็ได้รับพัสดุนะคะมาทั้งหมด 4 ถุงนะคะ 4 ห่อใหญ่ๆเลย ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ ซึ่งช้อปปิ้งออนไลน์มาจากช่องทาง Facebook นะคะ เดี๋ยวจะแนะนำชื่อร้านเนาะราคาไม่แพงเลยราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปลุ้นนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Pamstory Channel กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มที่ห่อแรกเลยนะคะ เดี๋ยวจะแกะห่อไหนดี เดี๋ยวเอาห่อนี้ก่อนเนาะนี่นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านให้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเสื้อ น่าจะเป็นเสื้อโอ้ย น่าจะเป็นเสื้อ แบบสายฝอหน่อยๆ นี่ เอ้ย น่ารัก จะเป็นแบบ see through นะคะ ลายไฟหน่อยเนาะ ลายไฟ เสื้อตัวนี้ซื้อมา ไม่แพงนะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาแล้วก็ชื่อร้านไว้ให้นะคะ นี่ อุ้ยน่ารักตัวนี้ ใส่แบบเซ็กซี่หน่อยๆ <laughs> ค่ะ ส่วนตัวที่สองนะ จะเป็นแขนยาว นี่แบบ oversize นะคะ แบบ oversize หน่อย เฮ้ย น่ารักอยู่ แล้วก็ใส่แบบเป็นกางเกงขาสั้นไว้ข้างในเนาะ นี่เดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะลองให้ดูเนาะ เป็นถุงเป็นถุงไปวิราคาไม่แพง เดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ แนะนำห่อที่สองนะคะ อันนี้จะสั่งเป็นกางเกงมา เป็นกางเกงผ้า สั่งมา2ตัว นี่นะคะจะเป็นสีชมพู แล้วก็อันนี้จะเป็นสีครีมนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อันนี้จะเป็นกางเกงผ้านะคะ แบบเอวสูงเนาะ เฮ้ย นี่ทุกคน น่ารักไหม <laughs> อุ้ย น่ารักนะ อันนี้จะเป็นแบบเอวสม็อกนะคะ นี่ เนื้อผ้าก็จะประมาณนี้ เอวสม็อก ยืดได้นะ ยืดได้ เนื้อผ้าใส่สบายไม่ต้องรีดด้วยนะคะ อันนี้ไม่ต้องรีดเลย ไม่ยับไม่อะไรนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะทุกคน อันนี้ซื้อมาตัวละ 99 บาท อันนี้คือดีมากแม่ ดีมากแนะนำเลย อันนี้นะคะ ใส่สบายมาก แบบแอบลองใส่มาแล้ว และอีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นสีครีม ทางร้านบอกว่าสีครีม สั่งไป นี่ แต่ที่จริง น่าจะไม่ใช่สีครีมเนาะ มันออกจะแบบสีไปทางน้ำตาลหน่อยอะน้ำตาล เทาๆหรือเปล่า นี่ แต่น่ารักนะ ตัวละ 99 บาท ร้านนี้แนะนำเลยนะคะ ช่วงโปรโมชั่นด้วยเนาะ นี่นะคะ แบบขายาวแบบทิ้งตัว ไม่ต้องรีดนะคะ ที่สำคัญอันนี้ชอบมาก เลิฟมาก ทุกคนห่อที่ 3 อันนี้เพิ่งได้มาเมื่อเช้าเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเนาะ เดี๋ยวจะแกะตอนนี้เลย อันนี้เพิ่งได้มา บอกว่าเป็นชุดเซต อันนี้อ่ะแบบ pre-order มาจากจีนนะทุกคน อันนี้ pre-order จากจีน หอย เราสั่งสีม่วงไป อันนี้เซตหนึ่งมันราคา100กว่าบาทอ่ะ แต่100กว่าบาท 100กว่าบาทนะคะจำไม่ได้149หรือเท่าไหร่นี่แหละ อันนี้สั่งไซส์ S มาเขาบอกสีม่วงอ่ะขายดีสุดก็เลยสั่งนะคะ สั่งสินค้ามาจากประเทศจีนรอสินค้าประมาณ 1-2 สัปดาห์นะคะทุกคน เฮ้ย จะเป็นกางเกงขาสั้น โอ้ my god เฮ้ย เป็นกางเกงขาสั้นนะ กางเกงขาสั้นเอวสม็อกนะคะ เฮ้ย เนื้อผ้าดีอยู่ เนื้อผ้าเป็นแบบนิ่มๆนะ อุ๊ย ได้อยู่ ได้อยู่ตรงปกอยู่แม่ ตรงปก ตรงปก อันนี้เป็นเสื้อ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เป็นเสื้อแบบมีฮูดด้วย มีหมวก อุ๊ย น่ารักอ่ะ อุ๊ย อันนี้ <laughs> love <laughs> คุ้มมากทุกคน นี่จะเป็นแบบ2ชิ้น กางเกงแล้วก็เป็นเสื้อนะคะ นี่เดี๋ยวจะลองให้ดูนะ เดี๋ยวแปะชื่อร้านไว้ให้ อันนี้น่าจะเป็นเซต149 บาท แต่มันเป็นแบบ pre-order เนาะ สีม่วงถูกใจมาก ห่อที่ 4 นี่อันนี้จะเป็นเสื้อนะ เสื้อแบบแฟชั่นสุดกิ๊บเก๋ เดี๋ยวแปะชื่อร้านไว้ให้นะคะ แต่ร้านนี้ขอ present หน่อยเพราะว่า เป็นร้าน ญาติแปมเอง <laughs> นะคะ โอ้ยน่ารักมาก น่ารักมาก นี่ ข้างหน้าว่าน่ารักแล้วใช่ไหม นี่ดูข้างหลังจ้า อุ้ยข้างหลังแบบโชว์ให้สุดไปให้สุดอะไรอย่างนี้เนาะ เนื้อผ้าดีมาก อันนี้จะเป็นแบบยืดได้นะคะ ยืดได้ อันนี้สั่งมาเป็นสีน้ำตาล ลายตารางเนาะ น่ารักจัง สำหรับในการช้อปปิ้งออนไลน์แกะกล่องพัสดุของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นที่ถูกใจมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจร้านไหนก็ตามไปช้อปปิ้งได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะคะ ที่มีให้กับช่อง Pamstory Channel เสมอมานะคะ วันนี้แปมขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย